สวัสดีครับ FC วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรนะครับ วันนี้กานต์ บ้านนา เก้าห้า มากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับองค์พระประธานวัดยางใหญ่นะครับ FC มาของวดแรกของปีนะครับ FC ของวดแรกของปีสองห้าหกเก้านะครับ FC เนาะ ก่อน ก่อนนี้เคยมาไหมเคยมานะครับเมื่อหกแปดนะครับเคยมากราบไหว้ของวด เมื่อปีหกแปดนะครับตั้งแต่ปีใหม่มากานต์ บ้านนา เก้าห้า ยังไม่ได้มาขอนะครับ วันนี้กานต์ บ้านนา เก้าห้า ก็เลยจะพามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับองค์พระประธานวัดยางใหญ่นะครับ FC เนาะอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมวัดยางใหญ่นี่แหละครับผมเดี๋ยวไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเลยนะครับ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC สาธุสาธุสาธุไปรับไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ FC วันนี้พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับองค์พระประธานวัดยางใหญ่นะครับ FC ของวดแรกของปีนะครับปีหกเก้านะครับ FC เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC เนาะ กล่าวคำอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ สาธุ นะนะกรุณานะครับ ยันยันโตยันโตนะนะมะตวะยันกิ สุตามพรจิตโตสารุสุสุสารมีจุดที่ลาภมีของในการที่ ที่กุมภาพันธ์หนึ่งสองห้าหกเก้าหนึ่งในเป็นกับเด็กไทยขอทั้งหมดพระพันธามขอของที่พวกกุมภาพันธ์ทำได้ไทยหัวที่หนึ่งตัวตรงเป็นเลย ตุครับ สาธุ FC อธิษฐานจิตผ่านช่องการมาหน้าหยิบเสียงถ่ายเลขธูปไปด้วยกันนะครับ FC
ผมสามลูกก็พอแล้ว ผมพูดถึงสามลูกกินข้าว
เอาดอกนี้นะครับ FC เนาะเอาดอกนี้แหละ
สาธุสาธุ
ล่วงมาจากขันนะครับ FC เนาะ เอ้ยไม่ใช่เลยให้เจ็บ เด็กถูกมันจะออกของกระลับคุณเป็นกระลับตรงที่ทำ ทำไทยมันที่มันเกิดตรง เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับ FC เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกานต์ บ้านนา เก้าห้า มากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับองค์พระประธานวัดยางใหญ่นะครับที่สถานปฏิบัติธรรมนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ FC มาของงวดแรกนะครับของปีสองห้าหกเก้านะครับ FC สาธุสาธุสาธุอธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับ FC เนาะ มาของงวดแรกของปีนะครับผมสองห้าหกเก้านะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆจะเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทอง สาธุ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  ผลบุญอันใดที่ลูกหลานกานต์ บ้านนา เก้าห้า และ FC ทุกท่านเคยทำมาจงเกื้อหนุนบุญชะตานำพาให้ลูกหลานและ FC ทุกท่าน ได้พบกับความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภ ในงวดประจำที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้ ทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ขอให้มีอยู่มีกินความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้ร่ำรวยเงินทอง มีเงินปลดหนี้ปลดสินกันทุกคนเด้อปู่เอ๋ยเมตตาลูกหลาน และ FC ทางบ้านของช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า สาธุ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  มาดูแนวทางเลขธูปนะครับ FC เนาะแนวทางเลขธูปเสี่ยงทายนะครับผม เลขธูปตัวแรกเป็นเลขสองนะครับ FC เนาะเลขธูปตัวแรกเป็นเลขสองมารอลุ้นตัวที่สองและตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับ FC เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ FC เนาะ สาธุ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  บอกกล่าวผ่านช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับ FC เนาะ สาธุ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  ขอให้ FC ทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับมีโชคมีลาภ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นี้นะครับ FC เนาะ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับวันนี้กานต์ บ้านนา เก้าห้า หยิบเสี่ยงทายขอโชคขอลาภขอพรนะครับจากเลขธูปนะครับ อย่างเดียวนะครับ FC เนาะ มาของวดแรกของปีนะครับสองห้าหกเก้านะครับผม รวยๆเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะครับ FC เนาะ ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สาธุสาธุสาธุ ปู่เอ้ยเมตตาลูกหลานกานต์ บ้านนา เก้าห้า และ FC ทุกท่าน ให้เขามีโชคมีลาภมีเงินปลดหนี้ปลดสินกันเด้อปู่เอ้ย ข้าวยากหมากแพงของก็แพง สินค้าทุกอย่างก็แพงค่าครองชีพก็สูงการอยู่การกินก็อาจจะขัดลำบากกันทุกคนทุกครัวเรือนเด้อปู่เอ้ย เมตตาลูกหลานขอให้เลขธูปมงคลชุดนี้ไปออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นี้ให้เขามีเงินปลดหนี้ปลดสิน รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องกันทุกคนทุกคนเด้อปู่เอ้ย คนไหนมีบุญวาสนากับเลขธูป ดอกนี้ก็ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เอ้ยสาธุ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  ช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า เป็นเพียงสื่อกลางเป็นสะพานบุญนำเสนอ แนวทางเสี่ยงทายเลขธูปนะครับ มาฝาก FC ขอให้ผลบุญที่ FC ทุกท่านและกานต์ บ้านนา เก้าห้า เคยทำมาจงเกื้อหนุนบุญชะตานำพา ให้ได้พบความมั่งคั่งความสำเร็จความร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้มั่งมีตลอดปีตลอดไป ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ได้นะครับ FC เนาะ บอกกล่าวองค์ปู่ ได้เลยครับ องค์พระประธาน ที่ลานธรรมนะฮะวัดยางใหญ่ตำบลสุรนารีนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า เป็นเพียงสื่อกลางเป็นสะพานบุญ นำเสนอแนวทางมาฝากมาต้อน FC นะครับผม ผลบุญอันใดที่ FC ทุกท่านเคยทำมาและกานต์ บ้านนาเคยทำมาจงเกื้อหนุนบุญชะตานำพาให้ลูกหลานได้พบความมั่งคั่งความร่ำรวยด้วยเถิดปู่เอสาธุสาธุให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้ สาม ตรงๆหกตัวเด้อเด้อปู่เอขอให้สามตัวไทยเลขธูปนี่เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง รวยยกช่องเด้อปู่เอสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวไปดูเลขธูปตัวที่สองและตัวที่สามกันเลยนะครับ FC เนาะ เลขธูปตัวที่สองนะครับ FC เนาะ เลขธูปตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ FC เลขธูปตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับ FC เนาะ สาธุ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  สองศูนย์นะครับ FC สองศูนย์นะครับ มาลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับ FC เนาะ สาธุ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  บอกกล่าวองค์ หลวงปู่พระประธานวัดยางใหญ่ได้เลยนะครับ FC ที่สถานปฏิบัติธรรมนะครับตำบลสุรนารีนะครับ FC เนาะใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมีโชคมีลาภ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับสาธุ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  อธิษฐานจิต ผ่านช่องกานต์ บ้านนาบอกกล่าวองค์ปู่ ได้เลยนะครับ FC เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสาธุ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  เดี๋ยวมาดูเลขธูปตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะครับ FC เลขธูปตัวที่สามนะครับ FC เนาะ ตอนนี้ธูปจะหันหนีเรานะครับ FC เนาะ ตัวแรกเป็นเลขสองตัวที่ สองเป็นเลขศูนย์นะครับ FC มาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ สาธุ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  ธูปจะหันหนีเราตลอดนะครับ FC เนาะ ธูปจะหันหนีเรานะครับ ตอนแรกก็จะอยู่ด้านหน้านะครับเป็นเลขไหนน้อยทีนี้ สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งนะครับ FC สองศูนย์สี่นะครับ สาธุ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  FC เห็นเป็นตัวไหนเนาะ เฮ้ยตัวไหนเนาะตัวที่สามนี่ปู่เอ สองศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์สี่ FC เห็นเป็นตัวไหนนะครับ สองศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์สี่ครับ FC แต่กานต์บ้านนานะครับ FC สาธุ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  ซูมให้ใกล้เลย FC ซูมให้ใกล้ๆเลย นะครับ ชัดไหม FC ชัดไหม สองศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์สี่นะครับ FC เนาะ สองศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์สี่นะครับผม สาธุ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  นี่นะครับ FC เนาะ สองศูนย์หนึ่งนะครับ FC สองศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์สี่แต่กานต์บ้านนา ขอย้ำเป็นตัวเดียวแล้วกันนะครับ FC สองศูนย์หนึ่งนะครับ FC สองศูนย์หนึ่งนะครับสาธุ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  รวยๆเฮงๆปังๆนะครับเดี๋ยวเรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ ปู่เอ้ยขอให้เลขธูปสองศูนย์หนึ่งหรือสองศูนย์สี่นี่เป็นเลขมงคลเลขแห่งโชคลาภงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งรวยๆเฮงๆปังๆยกช่องเลยเถิดสาธุสาธุสาธุสุดท้ายนี้นะครับผม สุดท้ายนี้ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองมีโชครับทรัพย์นะครับผมในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับรวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ